แหม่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 เผลอแป๊บเดียวเนี่ยนะคะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วว่า
ครับผม ใช่ใกล้จบแล้วนะครับ ต้องติดตามกันให้ให้ดี
อ่าแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่วงดีๆค่ะที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเด็ดขาดเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นช่วงของ Pro Shop จริงๆแล้วเหมาะกับนักช็อปอย่างผู้หญิงอย่างเราเราว่า
อืม โอ้โห
ผู้หญิงชอบช้อปปิ้งไงคะ
คุณตุ่นโยงเข้าไปได้นะครับเนี่ย
อ่ะจริงค่ะผู้หญิงชอบช้อปปิ้งค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลามีอะไรมานำเสนอเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นด้านของกีฬาอุปกรณ์กีฬาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราก็ช็อปได้ทุก
อืม เราชอบช็อปเหมือนกัน นอกจากจินตนาการยังชอบช้อปปิ้งเนี่ยผม confirm เลยนะครับเนี่ย
ผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะแหมโปรเชนวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างคะ
ครับผม วันนี้นะครับโปรนบกับผมนะครับ มีอุปกรณ์
ค่ะ
training aid ตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถช่วยทำให้เราลดสกอร์ได้
อืม
อ่า จะเป็นยังไงต้องติดตามชมครับ
ค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่วงของ Pro Shop ครับ วันนี้ผมอยู่กับโปรนบนพคุณวงหล่อสวัสดีครับโปรนบ
สวัสดีครับโปรเชนครับ
นบครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นเรายืนที่นี่ยืนกันสองคนแบบนี้เนี่ยเรามี
อืม ครับ
training aid มานำเสนอแน่นอน
มีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆ ที่ช่วยนักกอล์ฟเนี่ยสามารถจะลดสกอร์ได้นะครับ แล้วก็ไปฝึกซ้อมกันได้ง่ายขึ้นนะเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้การซ้อมกอล์ฟสนุกขึ้นน่ะดีกว่าไปซ้อมเปล่าๆ
ครับผม อืม ครับผม ใช่
โดยที่ไม่มีจุดประสงค์อะไรเลยนะครับ
ใช่บางทีนะนักกอล์ฟบางคนก็ไม่มีเวลาที่จะไปอยู่กับโค้ชได้ตลอดเวลานะครับบางทีพวกเจ้าพวก
อืม ครับ ใช่
training aid พวกนี้ก็ช่วยเราในเรื่องของการฝึกซ้อม
อืม ใช่ครับ
เอง
อืม
กับมันได้
ใช่ แต่ว่าต้องต้องเลือกเลือกอุปกรณ์ให้ถูกกับวงสวิงด้วยนะ
วันนี้
ซึ่ง
ถูกต้องครับผม
วันนี้เนี่ยก็มีอีกตัวหนึ่ง
อืม
อืมนะ
เป็นอะไรครับคุณนพ
ก็วันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงปัญหาก่อนของนักกอล์ฟก่อน อีกหนึ่งปัญหาที่
อ่า
popular เป็นที่นิยมมาก ๆ เลยที่ที่แก้กันไม่ค่อยได้ก็คือในเรื่องของการสร้างเกลียว
ครับผม อ่าใช่
อ่า
การสร้างเกลียวเนี่ยเป็นเรื่องที่ดูเหมือนง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะ
อืม คือสร้างเกลียวเนี่ยนะครับถ้าเป็นเด็กๆอาจจะทำทำได้ง่าย เพราะว่าเด็กความยืดหยุ่นสูงอยู่แล้วแทบจะไม่ต้องบอกเลย
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าเป็นในผู้ใหญ่นะครับที่ที่มาเริ่มเล่นกอล์ฟช้าหน่อยเนี่ยการสร้างเกลียวนี่บางทีก็พูดยากเหมือนกัน
ใช่ อืม ใช่ครับ
ปัญหาที่สองนะครับคือปัญหาของการ
ครับ
downswing การจัดลำดับร่างกายหรือว่า timing นั่นเอง
อืม โอ้โห เรื่องนี้เรื่องสำคัญเลยครับ
อืม
บางคนเนี่ยบอกว่าผมขึ้นแค่นี้ได้ไหมขึ้นเท่านี้ได้ไหม
ครับ อืม อืม
บางทีเนี่ยไม่มีใครดูให้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องขึ้นยังไงอะไรยังไง
ใช่นะครับในเรื่องของ downswing ก็เหมือนกัน เวลาเรา downswing เนี่ยบางทีเราใช้ข้างบนตีมาก่อน ใช้แขนตีลงมาก่อน
อืม
ก็ไม่ได้อีกนะลำดับนี่ก็สำคัญ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็เป็นอะไรที่ให้ผมรู้สึกได้ยาก
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นช่วง downswing ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไว
อืม ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ปัญหาแรกก่อน ในเรื่องของการสร้างเกลียว
ครับ อ่า
อืม การสร้างเกลียวที่ดีเนี่ยเวลาเรา backswing เนี่ยจะต้องมีการฝืนระหว่างช่วงบนกับช่วงล่าง อ่าลำตัวช่วงบนช่วงล่างนะครับ
อ่าถูกต้องครับ
ทีนี้การสร้างเกลียวเนี่ยเวลานักกอล์ฟสร้างเกลียวบางคนคิดว่าหมุนยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งดี
ถูกต้องแต่
เออ ซึ่งจริงๆจริงไหมโปรเชน
จริงๆเนี่ยบางคนถ้าคิดแบบนั้นนะยิ่งหมุนยิ่งเยอะยิ่งดีเนี่ย
อืม อืม
ช่วงล่างเนี่ยจะหมุนตามไปด้วย เกลียว
อ่า
X Factor ที่ควรจะเกิดก็ไม่เกิดครับนพ
ครับ ใช่ ก็ทำให้ downswing ลงมาไม่มีประสิทธิภาพนะครับ
ใช่
อันที่สองในเรื่องของ timing ตอน downswing
ครับผม
การ downswing ที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องเริ่มจากช่วงล่างหรือว่า ground up ขึ้นมานะครับ
อ่า ใช่จากล่างขึ้นบนครับผม
ใช่เวลา backswing สุดปั๊บสิ่งที่จะขยับก่อนก็คือเข่าใช่ไหมฮะเข่าเสร็จแล้วไล่มาเอวแล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆอ่า
อ่า ครับผม มือเนี่ยเป็นส่วนสุดท้ายเลย
ท้ายใช่ก่อนที่ไม้จะเข้าปะทะลูกนะครับวันนี้ผมมีอุปกรณ์ที่จะช่วยให้ท่านกอล์ฟเนี่ยสามารถแก้สองอย่างได้ในเวลาเดียวกัน
ครับ ครับผม พร้อมกันเลย
ใช่
ทั้งเกลียวตอนขึ้นและ
อืม
timing ตอนลง
ใช่ครับ
เจ้าตัวนี้ก็คืออะไรครับนพ
สวิงพลาสเตอร์นั่นเอง
พลาสเตอร์ที่แปะแผลมา
อ่าใช่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับผม
แต่ชื่อคล้ายๆกันนะครับ
อ่า
มีประกอบด้วยสองด้วยสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือเจ้าตัวนี้
ครับผม อ่าดูเหมือนสเตนรัดท้องนะ
อืม ลดความอ้วน
เออตอนผมลดความอ้วนเนี่ยผมรัดประจำเลย
<laughs> จริงๆไม่ใช่นะ แต่ว่าทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งคล้ายๆกันนะครับอ่าเดี๋ยวให้โปรเชนรัดก่อนนะครับ
อ่าครับ คล้ายกัน อ่ารัดรัดเหมือนกัน โอ้โหพนพ
เป็นไง
รัด
ฮะ
รัดได้ใช่ไหม
รัดได้ครับ
อ๋อมันยืดได้เยอะ
ใช่ มันมันมีความยืดหยุ่นได้เยอะนะฮะโอ้ระดับโปรเชนได้อยู่แล้วนะครับ
โอเค โอ้โห
อันที่สอง
แน่นเลยครับผม
เป็นส่วนที่ติดกับมือก็คือเจ้าชิ้นนี้นั่นเองอ่ะโปรเชนใส่ครับ อันนี้คล้ายๆกับ
อืม
ถุงมือเล่นฟิตเนส
ใส่มือซ้ายมือขวาครับพนพ
มือซ้ายครับ
อ่าไหนมือซ้าย
อืม
โอเคครับ
โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามนะเป็นเป็นส่วนของยางยืด ซึ่งมีตะขอสองข้างเข้าด้วยกันอย่างนี้
อืม
อันนี้เนี่ยจะให้เกี่ยวเข้าที่ข้อมือก่อน
ครับผม
นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งโปรเชนหันหลังมา เกี่ยวเข้ากับด้านหลังนะครับ ตรงนี้ ซึ่งด้านหลังเองเนี่ยก็จะมีจะมีสามช่องด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นการ adjust การปรับ เพราะว่าช่วงลำตัวของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน ก็ก็ลองดูว่าแบบไหนนะครับ แต่ว่าเราส่วนใหญ่แล้วก็จะเริ่มจากอันซ้ายก่อน
อืม ครับ
นะครับ อ่ะทีนี้ พอ เรารัด ลำตัวกับแขนกับมือทั้งทางด้านซ้ายนะเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวโปรเชนลองทำท่าสวิงลมแบบไม่มีไม้ดูก่อน อืม รู้สึกไงบ้างครับ
โหตึงมากเลยครับพนพ
ตึงมากเลยใช่ไหมฮะอ่า อันนี้เนี่ยจะเป็นการ ช่วยให้เรารู้สึกว่าเราควรจะหยุด backswing เมื่อไหร่นะครับ
อ๋อฮะ
อืมนะเพราะว่าเวลาเราเวลาเรา backswing ขึ้นไปเนี่ยเราไม่รู้จุดสิ้นสุด บางคนขึ้นเยอะคิดว่าดี
ครับผม
แต่จริงๆแล้วช่วงล่างกลับตามมาด้วย พอช่วงล่างตามมาด้วยเกลียวไม่เกิดขึ้นเยอะก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
อ่า ครับผม
ในขณะที่บางคนอาจจะขึ้นแค่เลยครึ่งวงมานิดเดียว แต่ว่าเกลียวเกิดแล้วก็พอนะครับเอออันนี้อันนี้จะเป็นจุดที่บอกว่าเกลียวเราเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ
อ่า อ่า ก็มีพลังแล้ว
เราเราจะเราจะรู้ทันทีว่าเราจะหยุด backswing ได้เมื่อเรารู้สึกถึงความตึงของเจ้ายางตัวนี้
อ๋อนี่ผมก็สังเกตปนพถ้าขืนช่วงล่างไว้มากๆเนี่ยแล้วขึ้น
อืม ครับ ครับ
หมุนช่วงบนไปเนี่ย
อืม
จะสังเกตเกลียวจะค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าถ้าตามไปหมดเนี่ยก็จะไหลๆไป
อ่า ใช่ ครับ ใช่นะครับ
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวโปรเชนลอง backswing ดูก่อนครับ
ครับ
อืม ยังไม่ต้องตีนะฮะ อ่ะ ลองอีกทีหนึ่ง โอเค
อืม
รู้สึกยังไงบ้างฮะ
รู้สึกว่าเวลาที่ดึงมือขึ้นนะครับ
อืม
มันเหมือนดึงช่วงตัวให้หมุนตามไปด้วย
อืมครับ
เหมือนทำให้ร่างกายช่วงบนกับมือเนี่ยทำงานสัมพันธ์กันด้วยหรือเปล่า
อืม ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยเวลา backswing มาเนี่ยใช้แต่แขนยกขึ้นมา
ครับ อ่า
ไม่ได้ไม่ได้หันหันหลังหาเป้าเกลียวก็ไม่เกิดอยู่ดี
ครับผม อ่า ใช
นะอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวตัวที่แก้สองอย่าง
่ ครับผม
ในเวลาเดียวกันคือหนึ่งสร้างเกลียว
อืม
กับสองฝึกให้ beginner เนี่ยรู้รู้จักการหันหลังเข้าหาเป้า
อ่าใช่เพราะเพราะถ้าใส่แล้วนะท่านผู้ชมลองสวิงดูเนี่ยรู้สึกว่าการทำงานของแขนและช่วงบนเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันมากๆเลย
นะครับ อืม ครับ อ่ามันจะ sync กันมากขึ้นนะครับทีนี้อันนั้นคือข้อแรกของเจ้าตัว
ครับผม
Swing Blaster ตัวนี้ที่ช่วยได้
อ่าในการ backswing
ในส่วนที่อ่าในส่วนที่สองช่วยในเรื่องของการ
ครับ
downswing ด้วยโปรเชนสังเกตดูนะครับเรา
อืม
backswing สุดใช่ไหมเราทำช้าๆเวลา
ครับผม
downswing ลงมาเนี่ยช่วงล่างเราจะไปก่อนนะครับพอช่วงล่างไปก่อนเนี่ยนะครับ
อ่า
มันจะดึงให้มือทั้งสองข้างเนี่ยตามลงมาที่หลัง ก็จะเป็นการจัดลำดับ timing ที่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าโปรเชน
อืม
backswing เสร็จปั๊บแล้วลองเอามือเคลื่อนลงมาเนี่ย
ครับผม
นะครับเคลื่อนลงมาปรากฏว่าตรงนี้หย่อนนะครับเราก็จะ
อืม
สร้างความรู้สึกไม่ถูกต้อง
ถูกต้องครับเพราะเนี่ยผมรู้สึกว่าพอเวลาขึ้นไปนะครับพนบละพอหมุนช่วงล่างลงมาเนี่ย
นะครับอืม ครับ อืม
มันจะทำให้มีช่วงในการมาปล่อยพลังที่ลูกเจ้าตัวนี้จะมาดีดและปล่อยพลังสูงสุดที่ในขณะเข้าปะทะลูกเลย
อ่า ใช่ อืม ใช่ งั้นเดี๋ยวโปรเชนลองตีดูนะแล้วเดี๋ยวลองดูผลงานว่าเป็นไงครับ
อืม ครับผม
นะเป็นไงโปรเชนนี้ลองตีดูหลายๆลูกแล้วลองความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ผมว่านะครับพนมมันเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างสัมพันธ์กัน
อืม ครับ
เพราะว่าในขณะ backswing เนี่ยในขณะที่ผมขึ้นเนี่ยเจ้าตัวนี้จะทำให้แขนกับตัวเนี่ยเดินทางไปพร้อมกัน
อืม อืม อืม
และในขณะ downswing มาเนี่ยมันจะทำให้เรามาปล่อยพลังสูงสุดที่ลูกได้
อืมใช่
เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเอามือลงมาก่อนเจ้าตัวนี้มันจะทำให้รู้สึกว่า
ครับ
feeling มันขัดขืนกันมากเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นเมื่อใส่ตัวนี้แล้วเนี่ยเมื่อเอาช่วงล่างมาเนี่ยมันจะปล่อยพลังได้เต็มที่เลยในขณะเข้าปะทะลูก
อืม ครับระยะก็น่าจะเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดไม่มีข้อผิดพลาดในสวิงเนี่ยใส่ตัวนี้สวิงไปเรื่อยๆวงสวิงก็
ครับผม
synchronize ทำงานร่วมกันกันได้ดีมากขึ้นอีกนะครับ
อืม ใช่ถูกต้องครับพนม
นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันดีไซน์ออกมาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่นะบางคนบอกว่าผมรูปร่างใหญ่
ครับผม
บางคนบอกรูปร่างตัวเล็ก หรือว่าแม้กระทั่งจะให้ลูกๆใส่เป็นเด็กตัวเล็กเนี่ย
อ่า ครับผม
adjust ได้เพราะว่าเขามีตัวยางยืดเนี่ยมาให้สอง สองชิ้นด้วยกัน ก็คือชิ้นนี้เป็นชิ้นชิ้นไซส์เอ่อไซส์ปกติกับอีกอีกอันหนึงจะเป็นไซส์ไซส์เล็ก
อ๋อสองไซส์ ครับผม อ๋ออาจจะสำหรับเด็ก
นะครับ สีดำอ่า
junior หรือสุภาพสตรีนะครับพนม
ใช่ก็ใช้ได้นะครับ
แล้วก็ไอ้เจ้าตัวที่รัดท้องเนี่ยรัดได้อีกเยอะเลยนะครับ
อืม ใช่ adjust ได้อีกเยอะ
เพราะว่าอันนี้นี่ขนาดผมอ้วนขนาดนี้ยังยังมีเนื้อที่ใครที่ไซส์ใหญ่กว่าผมนี่ก็สามารถรัดได้
อ่า ฮะ
และทีนี้พนมถ้าท่านผู้ชมสนใจนะอยากจะซื้อเจ้าตัวนี้หรืออยากจะมาลองเจ้าตัวนี้นี่สามารถมาได้ที่ไหนครับ
ก็ อืม ครับ อืม ก็เช่นเคยครับติดต่อได้ที่ร้าน Swing Factory ที่สนามไดร์ฟกอล์ฟออซาเองนะเบอร์ติดต่อ
ครับผม
ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก ศูนย์ หรือว่าบางท่านใช้แอปพลิเคชัน ไลน์
อืม
ติดต่อได้นะที่ Swing นะครับ แล้วก็ underscore factory
อ่า
ก็เข้ามาคุยสอบถามกันได้
ครับผม
นะครับเผื่อบางคนไม่สะดวกไม่สะดวกที่จะโทรมา
ท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมมาลองดูกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณปนบมากครับผม
อืม ครับ ใช่ครับ
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจเจ้าตัวนี้ยังสามารถเป็นสเตรัสทองลดความอ้วนได้อีกนะครับทั้งหมดนี้คือช่วงของ
ครับ
Pro Shop ในสัปดาห์นี้ครับ
โห เห็นไหมถ้ามันจะช่วยได้เนี่ย ก็อยากซื้ออีกแล้วล่ะ
ครับผม ผมชอบมากเลยอะเทนเอทตัวนี้นะครับ นอกจากที่มันจะรัดที่เอวแล้วไปเชื่อมกับแขนแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมเอาไว้รัดพุงเวลาผมลดความอ้วนได้เลย
อืมแม
เอาไว้แบบตอนวิ่งอะไรเงี้ย
้ แม้โปรเจกต์ก็พัฒนานะ
ใช่ครับน่า
นำมาใช้แบบว่า adapt แอปใช้อย่างเงี้ยเหรอ
น่าสนใจมากเนี่ยผมกะว่าจะไปซื้ออยู่เหมือนกันครับ
เออ โอเค
แต่ซื้อมารัดพุงตอนนอน
แบบอืมจะได้คุ้มๆอย่างเงี้ยเหรอคะเวลาตีกอล์ฟก็เออรัดไปด้วย
<laughs> ใช่ครับผม
ก่อนนอนก็ใช้ด้วย
อืม
เออดูได้สองทางดีนะคะ
ใช่
มีประโยชน์มาเริ่มต้นนะคะ
<laughs>
ข่าว พี อาร์ ที่น่าสนใจในช่วงนี้กันนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะสำหรับการแข่งขันกอล์ฟประเพณีนะคะ ห้า เกียร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เป็นการแข่งขันครั้งที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีศิษย์เก่าค่ะ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์เข้าร่วมการแข่งขันจาก ห้า สถาบันนะคะ ได้แก่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งก็เป็นเจ้าภาพในปีนี้ด้วยนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แชมป์เก่าค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ท่านใดอยากไปร่วมเชียร์ให้กำลังใจไปกันได้เลยค่ะ ที่สนามกอล์ฟราชครามกอล์ฟคลับนะคะ ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ แข่งขันในวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ
มาถึงข่าว พี อาร์ ต่อมานะครับ คุณวรัตน์จรูนสมิธนะครับ Marketing Director บริษัทไทยเบเวอเรจ Marketing จำกัดในนามของ Blend สองแปดห้า Signature นะครับ และคุณอมรินทร์นิติพล
อืม
หรือโปรอัมอมรินทร์ของเรานี่เองนะครับ
ค่ะ
พาท่านนักกอล์ฟนะครับ สุดยอดฝีมือที่ชนะในการแข่งขัน Blend สองแปดห้า Signature Golf Party นะครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมาในสนามซับมิดวินมิลนะครับ โดยนะครับจะพาท่านนักกอล์ฟบินลัดฟ้ารับลมหนาวไปทริปหวดก้านเหล็กนะครับแบบ Exclusive สุดหรูเลยที่ดินแดนมังกรหรือประเทศจีนนะครับณสนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลและดากอนเลคกอล์ฟคลับครับซึ่งเป็นสนามชื่อดังระดับ ห้า ดาวที่ดีที่สุดในเมืองตงกวนและกวางเจาระหว่างวันที่ สิบสาม และ สิบห้า พฤศจิกายนในปีนี้ครับผม
ค่ะ ก็อีกหนึ่งข่าวที่นำมาฝากคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับนะคะ ท่านใดที่มีข่าวต้องการนะคะ อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะ หรือว่ามีการเปิดตัวโปรโมชั่นของสนามกอล์ฟนะคะ ส่งมาได้เลยค่ะ ที่ club สิบแปด golf at gmail dot com ค่ะ
สำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดนะครับอยากมาเป็นเพื่อนกับเราในสังคมออนไลน์นะครับก็สามารถมาได้ที่ Facebook slash golf club eighteen นะครับในนั้นจะมีเรื่องราวข่าวสารอัปเดตมากมายเลยทีเดียวจะมีโปรจับแอดมินผู้น่ารักนะครับคอยอัปเดตข่าวสารแล้วก็คอยวิเคราะห์วงสวิงนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดที่มีปัญหาเนี่ยส่งวงสวิงเข้ามานะครับโปรแจ๊บหรือว่าโปรท่านอื่นๆเนี่ยจะช่วยกันมาตอบนี่เอง
อืม ค่ะ อ้าว
ครับผม
สุดยอดเลยนะคะ เป็นเพื่อนกับเราง่ายๆแค่นี้เองค่ะก็จะได้
อืม แค่ติ๊กไลค์เท่านั้น
ใกล้ชิดกับโปรกอล์ฟอีกเยอะแยะหลากหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
แต่แหม
เวลาหมดแล้วใช่ไหม
เวลาหมดอีกแล้วว่าหมดเวลาของรายการแล้วนะคะสำหรับ Club เอ็กที นะคะ ก็ยังก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับผม
สปอนเซอร์ของรายการของเรานะคะ ไม่อย่างนั้นยังไม่มีรายการดีๆแบบนี้ได้นะคะ
อืม
ทำเสียงหวานก่อน
อืมออนนะต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ออนก่อน ออนสปอนเซอร์ก่อนนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับเครื่องดื่มตาช้างนะคะ
Nike Golf ครับ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ สนามกอล์ฟวินเทจค่ะ อ่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมกลับมาติดตามชมรายการได้ใหม่นะคะ ในวันอังคารในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ คือ สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่มนั่นเองค่ะทางช่อง Golf Channel นะคะ
ครับผม
ช่อง หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ แล้วก็รีรันทุกวันพุธใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าท่านท่านใดติดตามชมไม่ทันนะครับในวันอังคารก็ในวันพุธมี
ค่ะ
rerun นะครับในเวลา แปดโมงถึง เก้าโมงนะครับแล้วก็ rerun อีกครั้งหนึ่งวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนี่เองครับผม
อืม ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะ ตุกตุนเราจะเรียกสุรการโกศลค่ะ
โปรเซนสลับมานิยกุลนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ